อันนี้คือกำอู้ของเพื่อนต่างจังหวัดนะเจ้าเนาะเปิ้นบอกว่าถ้าอู้ถึงว่าการนำเสนอเนี่ย พะเยานี่ชัดเจนแต่ติดอยู่ว่าภาษาอังกฤษตักละไป เปิ้นบอกว่าการอู้เนี่ย การชัดเจนนี่เฮาสื่อเฮาเคยฟังมาตั้งแต่ต้นเนาะเจ้าเนาะเฮาอู้กันเฮาฮู้ว่ามันเป็นสเต็ปไปจะได้แล้วก็ เปิ้นบอกว่าเปิ้นฮู้สุดท้ายนี่คือถึงบางอ้อนี่คือการแสดงสิ้นสุด ค่ะอันตอนอู้นี่ เปิ้นกะแซวเนาะว่าภาษาอังกฤษนักอีนะแล้วก็การแสดงเนี่ยพอ สิ้นสุดแล้วถึงบางอ้อว่าอ๋อเนี่ยจะอีกะถึงฮู้เรื่อง แล้วก็อันนี้เป็นพนักงานอำเภอ เจ้าก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นอยู่ไหนเนาะเปิ้นก็บอกว่าอ๋อถ้าสุดท้ายนี่พะเยาเอาพิพิธภัณฑ์ขึ้นไปตอนที่หัวหน้าอู้นี่เอาไปโชว์ถึง หรือเหมือนเดินแฟชั่นนี่จะเยี่ยมมากเลยอย่างเอี้ยเจ้า อันนี้คือกำอู้แล้วก็ ระยะเวลาที่แสดงเนี่ยอันนี้คือน้องๆเปิดสะท้อนมาว่า ดีตัดบทนักลำไบ <laughs> เปลี่ยนแปลงหรือหมากคำสั่งอะค่ะเดี๋ยวบัดเจ้านี่คำสั่งที่อีบัดตอนคำสั่งเนี่ยมันปรับตัวเพราะว่าน้องก็เตรียมตัวมาพร้อมแล้วนี่นะเจ้า ค่ะ มันปรับได้แต่ก็สามารถ น้องๆก็สามารถที่จะปรับได้แต่ว่า สับสนนะเจ้าเพราะว่าการคนที่อยู่ลุ่มเนาะ ที่ฝึกที่ซ้อม มาตลอดละอีนะเจ้า
วันนั้นที่ซ้อมนี่ตกลงมันประมาณ8
เจ้า
ได้8แต่ว่าพอตอนที่หลังจากที่หัวหน้าบรรยายเนี่ย
พวกอะไรพวกมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าจะเล่นเยอะไปนะก็อาจจะต้องลดลงอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่พูดถึง15 นาทีนะ เพราะว่า พี่ถามหัวหน้าอ้อว่าพี่พูด8 นาที
คุณลินกับคุณเตือนไปแต่ว่าจริงๆแล้ว การนำเสนอผมคิดว่านักวิชาการจังหวัดน่าจะได้ไปทุกคนแต่ว่าอาจจะจำกัดด้วยงบประมาณหรืออะไรก็ตรงนี้ก็คิดว่า ถ้าหากมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็ ถ้ามีโอกาสตรงนี้ผู้มีส่วนร่วมตรงนี้ก็น่าจะมีโอกาสไปด้วยตรงนี้นะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
พอไปเนี่ยแล้ว
ฝากแต่นิดนึงว่าถ้าไปเปลี่ยนว่าไป ติหรือไปติงเนี่ยคนทำก็จะเสียกำลังใจว่าเอาไปตามเนี้ยเคยคุยกันเรื่องว่า
มันจะป้องกัน
คือไปเนาะแต่ในจุดเด่นที่บอกว่าการนำเสนอแบบว่าให้มันมีชีวิตเนี่ยที่ว่าก็ดีนะคะที่เอาน้องตาไป เขาก็จะเห็นชัดเลยว่ากิจกรรมที่ทำอยู่เชียงใหม่น่าจะเลยเพราะยังการนำเสนอข้อมูลจากที่อื่นเน้นในตัวหนังสือนี่แหละพอดูออกมาแล้วของเราน่าจะชัด
แต่วันนั้น
ก่อนกับหลักของตรงนี้ชัดในส่วนของการแสดงละครเหมือนที่หัวหน้าสุทัศน์ว่าค่ะ เป็นคนหนึ่งที่ไปยืนอยู่ด้านหลัง <laughs> พอโทรมาบอกว่าเขาบอกว่าให้ตัดเวลาหัวหน้าอันเราบอกแสดงว่าบอกไปเถอะไปเถอะไปอย่างเก่าแล้วเนาะไอ้หัวหน้าก็ว่าขึ้นไปกันตามนั้น แต่ก็ชอบใจตรงน้องน้องเขากล้าแสดงออกอย่างน้องมุ้ยเนี่ยเตรียมพร้อม พี่จับขาน้องเนาะน้องใส่เดี่ยวมาสองตัว พอถึงนั้นนะพอถึงแล้วเดี๋ยวก็เนอะน้องจะว่ากางเกงละเนี่ยเข้าไปสองคนกับสารพีที่เป็นบางให้ อันนี้คือ ใจเขาเต็มร้อยอะค่ะก็ดีค่ะสำหรับน้องๆนะสำหรับที่จะไปต่อกับกิจกรรมก็คงจะดีขึ้นนะคะการนำเสนอที่ออกนี้ก็เห็นชัดเจนค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าจะช่วย
ขอบคุณค่ะน้องแก้ว น้องแก้ว
แต่มอง ก็เหมือนกับพี่ๆนะคะ แต่ว่าในส่วนของอย่างเห็นพี่อารมณ์ไปนั่งทำแต่ในห้องนะคะ อยากให้เตรียมกันที่นี่ไปเลยไปถึงก็คือจับ ใส่ เลยอะไรเงี้ยค่ะ
พวกเราเลยต้องกลายเป็น
เพราะว่าเวลามันบางทีเวลามัน
เป็นแรงงานแอบแฝง
น้อยนะคะ
นักวิชาการเหมือนเครื่องดูดฝุ่นนะคะไปเป่าโฟมทำความสะอาดในห้องพักค่ะไปตัดโฟมในห้องโรงแรมค่ะ
คือจริงๆที่เตรียมต่างหากเนี่ยมีแค่ไอตัวโฟมตัวนี้ตัวเดียว พีบอร์ดนะ ไอ้นั่นนะแค่นั้นเอง แต่อันอื่นนี่ก็คือแค่ เอาติดเพียงแต่ว่าต้องบอกอย่างหนึ่งคืองบประมาณเรามีไม่มากเหมือนจังหวัดอื่น ที่เราจะทำสำเร็จรูปอย่างนี้แล้วก็ไปถึงไปแปะเลยเนี่ย เราไม่มีงบเพราะว่าอย่างเงี้ยใช้เงินเยอะ เราก็สั่งแค่แผ่นไวนิลแล้วเราก็ขอยืมตะแกรงไม้จากดอกคำใต้ นะคะ แล้วจริงๆ
ตรงนี้เป็นบทที่ดีที่สุดเลยนะ
พอเสร็จแล้วก็ลงเวทีไงตอนนี้ตรงนี้ไม่มีไงนะครับ ก็ต้องขับขออนุญาตนะครับเนาะถ้าข้างเราถ้าไปกรุงเทพโอเคนะ
perfect เลยอ่ะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้นำเสนอนะคะ
มีอะไรต่อ
จริงๆแล้วเนี่ยการแสดงละครพี่คิด ตั้งแต่ตอนที่อำเภอการประกวด IPA อำเภอเนาะพี่ถึงบอกว่าปีนี้พี่ขอเป็นแบบ Thailand Got Talent นะคะก็คาดหวังคือให้ทางกลุ่มยุทธศาสตร์ในประสานอำเภอให้อำเภอ แสดงแบบ Thailand Got Talent เนาะก็คาดหวังว่า ทุกอำเภอน่าจะแสดงอย่างที่เราไปแสดงที่เชียงใหม่ ให้เห็นกระบวนการในการทำงานในระดับอำเภอด้วยอย่างเงี้ยค่ะทีนี้อาจจะเป็นเวลาที่มันกระชั้นเนาะไม่มีเวลาเตรียมมันก็เลยออกมาอย่างที่เราเห็นแล้วฝืด นะคะ พอเสร็จจากอำเภอปุ๊บเนี่ยพี่ก็มานั่งคิดว่าไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ยเนาะคือดูน้องๆพวกเรา ไม่ค่อยอินกับงานที่ทำอ่ะเพราะฉะนั้น การสื่อออกมาเนี่ยพี่ก็ห่วงนะว่าน้องเขาจะสื่อได้ชัดไหมนะคะ แล้ว จริงๆบทละครเนี้ย ต้องเขียนมานานแล้วนะคะเพราะว่าโปรแกรมนี้เริ่มสร้างสรรค์เนี่ยบอกหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์ว่าคือเราต้องเก็บข้อมูลทุกช็อตตั้งแต่เขียนโครงการทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่เนาะแล้วเวลาขับเคลื่อนไปเนี่ยเราต้องคอยดูว่า กระบวนการ inbound เนี่ยมันขับเคลื่อนอะไรยังไงคือต้องเก็บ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 แล้วพอจะ มาทำข้อมูลมา สรุปข้อมูลเพื่อนำเสนออะไรถึงจะได้ชัดนะ อย่างบทละครเนี่ยเขาก็มานั่งเขียนหลังจากที่ประกวดอำเภอเสร็จเนาะ พี่ก็ตัดสินใจบอกว่าเอางี้เราแสดงด้วยละกันเวลาไปประกวด IPA ที่เชียงใหม่ให้เขาเขียนบทละครเสร็จแล้วก็เว้นช่วงไปอีกไม่ได้ซ้อมกันเนาะไม่ได้ซ้อมเขาไปทำงานอย่างอื่นนะคะคือการบริหารตรงเนี้ยมันยังไม่โปรอ่ะนะคะคือทุกอย่างมันกระชั้นชิดหมดเลยนะคะยุ่งอีลุงตุงนังไปหมดนะคะกลุ่มยุทธศาสตร์เนี่ยอีลุงตุงนังไปหมดเลยมันก็เลย เวลาที่เราจะมาเตรียมการเนี่ยแล้วก็มอบ ในส่วนของพี่เนี่ยนิทรรศการจะเหมือนที่พวกเราสะท้อนเนาะว่าน่าจะเป็นการปรับปรุงแบบนั้นนะคะ คือนิทรรศการมันต้องโฟลว์เวลาคนเดินเข้าไปไม่ติดนะคะ มันต้องเดินโฟลว์นะคะอันนี้พื้นที่เราแคบด้วยเนาะ เดี๋ยวเราต้องออกแบบใหม่ถ้าสมมุติว่าได้ไปจริงๆแต่ถ้าไม่ได้ไปก็ปีหน้านะคะก็ต้องออกแบบใหม่แล้วก็เป็นบทเรียนให้อำเภอด้วยเนาะว่าเวลาจัดนิทรรศการมันต้องโฟลว์ชัดเจนอันไหนจุดเด่นต้องโชว์ให้มันเด่นๆไปเลยนะคะ อย่างเดี๋ยวเราต้องไปทำกิจกรรมที่แน่นอนก็คือมหกรรมเศรษฐกิจพอเพียงที่กรมฝากทางกลุ่ม ส่งเสริมลองออกแบบมาแล้วก็มาปรึกษากันเนาะว่าพวกเราจะทำยังไงให้มันโฟลว์เพราะว่าอันนี้พี่มีประสบการณ์ตอนไป KBO นะคะ KBO น้องๆทีมงานของน้องลินเนี่ยก็จัดหมดแล้วล่ะพี่ก็มานั่งมอง <laughs> บูธ KBO พะเยาก็ได้รับการสนใจเยอะมากเลยค่ะมีคนสนใจเยอะพอมีคนสนใจปุ๊บมีคนลุมปุ๊บพอคนจะเข้าไปชมข้างในเดินไม่ได้ เขาก็ถอยกันเยอะเนาะถอยกันสุดท้ายตอนเย็นพี่ก็บอกว่า น้องลิน ช่วยปรับบูธให้มันโฟลว์มากกว่านี้คือเดินได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเห็นชัดอะเนาะก็เขาก็ปรับได้ ในระดับหนึ่งแต่พื้นที่ก็จำกัดเนาะอันนี้นี่คือเห็นด้วยนิทรรศการมันต้องปรับเหมือนที่พวกเรานำเสนอกัน ในส่วนของข้อมูลที่พี่นำเสนอนะ หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์พยายาม โดยไม่รู้ตัว <laughs> ไม่รู้ตัวจริงๆพี่พูดเร็วมากเลยนะแล้วก็ยอมรับว่าการพูดเร็วของพี่เนี่ย คนฟังก็จะไม่รู้เรื่อง ขนาดเราทำมากับมือกันทั้งปีเนาะนะคะในทฤษฎีของ ไมเคิล ยูจีนพอร์เตอร์เนี่ย เราป่านนี้พี่คิดว่าหลายท่านก็ยังงงๆอยู่เนาะแล้วเราจะไปพูดให้คนที่เขาไม่เคยจับเนี่ย มาเข้าใจเป็นไปไม่ได้นะคะ
แต่มันจำเป็นต้องพูด
ก็ ก็ว่าพี่พูดไม่ได้ไม่ดีหรอกพูดไม่ดีพูดไม่ดีเลยนะคะพูดไม่ดีเลย
ตัวอย่าง ตัวอย่าง ต้องตัวอย่าง
ก็เลยคุยกับหัวหน้าอ้อมว่าเดี๋ยวถ้าเราได้ไปจริงเนี่ยพี่จะใช้
ครับ ครับก็จะต้อง
เอกสารหน้าสองแค่สองหน้าที่หัวหน้าอ้อมทำวันนั้นน่ะ ที่สรุปพี่ให้สรุปอีกรอบหนึ่งเนาะสรุปอีกแผ่นหนึ่งบอกเอาแผ่นหนึ่งหน่อยนะอ้อมเพราะว่าเอกสารที่เราให้ กรรมการมันเยอะมากเขาไม่รู้เรื่องนะอันนั้นน่ะดีแผ่นนั้นน่ะดี
ทฤษฎีเราจะไปแปลงก็ไม่ได้ ใช่ไหม ทฤษฎีแปลงก็ไม่ได้
มีตัวอย่างไหมเอามาโชว์หน่อยสิ
เลย
หน้าแผ่นพับ
แผ่นไม่ได้
พี่จะใช้ตัวนั้นแค่นั้นเอง
ได้อย่างเดียว
สองหน้าแผ่นพับแผ่นนั้นน่ะสองหน้า
นะครับ
แล้วอยู่ในเวลาแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นนะ
<laughs> อยู่ในเวลาแน่นอนนะคะ ก็คือต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะว่า
เรา
มันยากที่จะถ่ายทอดนะคะแต่สุดท้ายก็อย่างที่คิดไว้ว่าละครเนี่ยจะเป็นบทสรุปและให้เขาเห็นภาพ
เปลี่ยนก็ไม่ได้
นะแล้วพวกเราทำได้ดีมากต้องขอชมเชยขอบคุณทุกตัวละครพูดโดยเฉพาะผู้กำกับนะคะแล้วกำลังใจทุกกำลังใจเลยนะคะ ทีนี้ในส่วน PowerPoint เนาะต่อไป คือต้องเตรียมแต่เนิ่นๆเดี๋ยว
เรียกเข้าไปติดก่อน ถ้าเรียกเข้าไปทีหลังเลย
ถ้าเรารู้ปุ๊บเนี่ยนะคะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างช้าวันจันทร์น่ะเขาน่าจะบอกเราแล้วล่ะเนาะเนี่ยพี่จะใช้อันเนี้ย มันจะชัดนะคะมันจะบอกถึงความเป็นมาความคาดหวังนะคะ หรือเป้าหมายของเราเนาะแล้วก็วัตถุประสงค์แล้วก็แนวคิดเราใช้ทฤษฎีอะไรมานะคะแล้วก็ ตัวกระบวนงานของเราเนี่ยนะคะอันนี้มันจะบอกหมดว่าไอ้ inbound อะไร แล้วก็ พี่จะชี้เป็นบางตัวแค่นั้นเองแล้วจะสรุปตบท้ายด้วยผลผลิตผลลัพธ์ที่ว่า กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการได้อะไร เจ้าหน้าที่เราได้อะไรกรมได้อะไรประชาชนได้อะไรเนี่ยแค่นี้จบภายใน5นาทีก็น่าจะได้7นาทีอ่ะ10นาทีอ่ะ
10 นาที
<laughs> เนี่ยค่ะพี่จะใช้ตัวเนี้ยเอกสารที่เป็นปึ้งนะพี่ไม่เอาละนะคะ มันแล้วก็อย่างที่หัวหน้าอ้อมเขาก็จะพยายามคลิกให้ทันพี่พูดเนาะ บางทีเครื่องมันไม่เป็นใจด้วยมั้งนะคะมันก็เลยไม่ค่อยเดิน
วันประชุมไตรมาสนะคะเขาเครื่องอ่ะเขาเปลี่ยนตัว
ไม่หมายถึงไอ้ตัวเนี้ยตอนที่พี่พูดเนี่ยนะคะก็เลยเครื่องคงไม่เป็นใจด้วยมันก็เลยอย่างที่หัวหน้าสุภาพเนาะหรือว่าหัวหน้าอูหรือว่าใครนะคะที่บอกว่าพี่บอกว่าเอ้ยย้อนไปเป็นนี่อย่างเงี้ยเนี่ยนั่นน่ะมันทำให้เสียเวลา15นาทีไม่รู้ตัวจริงๆนะพี่ว่าพี่พูดเร็วมากเลยแล้วนะ ก็ และอย่างที่พี่พูดอันนี้เนาะ อาจจะมีตัวนี้นะคะแล้วก็อย่าง บางอันเนี่ยตอนที่มาพูดเรื่องกระบวนงานนะคะหัวหน้ายุ อย่าง inbound เนี่ยเนาะเรามีการ กลุ่มคัด ที่ช่วยนกรเราไปคัดเลือกกลุ่ม ตรงนี้คืออาจจะมีภาพ ขึ้นตรง PowerPoint ด้วย ตัดจากกระบวนงานเยอะๆเป็นวิชาการนี้เราขึ้นเป็นภาพให้เห็นนะคะให้เห็น เป็นอันเป็นอันแต่เดี๋ยวเราก็ต้องมาซ้อมกันว่าพี่จะนำเสนออะไรหัวหน้ายุทธก็เอาภาพตรงนั้นขึ้นประกอบอย่างเงี้ย ประกอบ นิดเดียวค่ะเราไม่เอาเยอะนะเราพูดเป็นบางอันแค่สองอัน อย่างเบาอาจจะพูดแค่สองอันอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะชัดก็จะไปชัดตรงละคร อันนี้คือพี่จะต้องปรับปรุงตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวเรามาช่วยกันปรับในส่วนที่เกี่ยวข้องที่พี่จะพูด การแสดงนะคะการแสดงเนี่ยจะเห็นอย่างที่น้องๆนะคะ มันจะต้องมีอะไรนะคะ เมื่อกี้
ลงทุนเรื่องโปรโมท
ที่ว่ามันจะต้องปลุกใจเขาก่อนเนาะ
ลงทุนโปรโมทบ่ได้
ตอนแรก ที่พี่ก็นึกเหมือนกัน
ไป
จู่ๆจะให้พี่พูดเลยมันไม่ตื่นเต้นนะต้องบอกให้เขาหน่อยสิว่าให้
แต่เขากลัวพะเยานะ
ว่าเขาตัวแทนก่อนที่พี่พูด
แต่จังหวัดเขาบ่กลัวเขากลัวพะเยา
เชิญพวกพี่พูดพวกเราพูดพร้อมกันปรากฏว่าพวกเราไม่พร้อม
แต่หมู่เขาก็บ่รู้สึกว่าจะกลัวไผเนาะเพราะเขาก็ทำของเขาบ่ได้แต่เขาเก่งว่าเขาจะเอาไง
เสียงไปอ่อยอ่ะมันไม่ปลุกอ่ะมันไม่ปลุกอารมณ์
เขาไป หาข้อมูลหมดว่า
อย่างน้อยถ้าพวกเราเสียงแข็งนะมันจะปลุกอารมณ์พี่ให้ฮึดสู้มากขึ้น
จังหวัดไหนน่ากลัว
อันนี้กำลังใจน้อยไปหน่อยอ่ะ
นั่นน่ะ เขาไปคือเขาไปเสาะข้อมูลหมดละแปะก็จะอันนะ
เหมือนไม่พร้อมนี่ฮะเหมือนไม่พร้อมเนาะแล้วก็
น่านก็จะอันนะ บ่เอาหยังน่านกับหัวหน้ากลุ่มจะเอาหยัง
ใช่
ที่กลัวคือมีเจียงไฮ้กับพะเยาสองบ้าน
เรา ใช้ไอทีช่วยแล้วพวกเราด้วยเนาะ
เจียงไฮ้เขาก็กลัวพะเยาทีเดียวน่ะอีน่ะเขาก็เอ๊ะพะเยาก็บ่เห็นจะสนใจเรื่องนี้เลยก็เนี่ยตามของเขา
มันเพิ่งมารู้ตัวว่าจะต้องพูดตอนนั้นไง
จะเนี่ยจะใดก็เพราะเขาบ่ได้ปักธงว่า
แล้วพอ รู้ตัวตอนนั้นเราก็บ่รู้ว่าใครจะเข้า
เอาฮื้อได้ก็นั่นจะเอาฮื้อได้
เพราะว่า
ก็ละเชีย
แล้วเนี่ย
ใช่
คือพี่ดูเห็นหน้า
ที่ถามว่า
เห็นแพร่เขานำเสนอแล้วมันไม่ตื่นเต้นมันจะต้องมีอะไรปลุกคนอ่ะปลุกคนคือมันเริ่มเบื่อละสองจังหวัดเริ่มเบื่อแล้วเนาะมันต้องมีอะไรปลุกคนเงี้ยค่ะพี่ว่าเออ
บ่ แจกเสื้อมาตั้งแต่ไหนมาแล้ว ประชุม 3-4เตื้อประชุมโรงแรมหมด
เนี่ยเนาะ คือคิดตรงเฉพาะหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เปลี่ยน
หมู่เฮานี่ปัดแต่เดียว
จริงๆแล้ว
อันนั้นเขาต่อ
เลาะเกาะแกะ
คือในทุกอย่างเนาะ
จากเราไงเขา
เสื้อก็มีนุ่ง
ในทุกอย่างแล้วพวกเรา
ได้ไง
ช่วยกันดูช่วยกันมองช่วยกัน
คราวนี้เนี่ยของเรามันเราบ่ได้กำหนดเป็นคนไว้ใน
แก้สถานการณ์เนี่ยค่ะให้ ถ้าเห็นจุดอะไรปุ๊บเนี่ยให้บอกกันได้เลยนะไม่
เออ
คือบอกกันได้เอ๊ะน่าจะเป็นอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยเนาะมันก็
ให้
คืออย่าให้ใครคนใดคนหนึ่งคิดคนเดียวแล้วอย่าเกรงใจว่าเอ๊ะเราจะทำให้กระบวนงานเสียไหมนะคือแสดงความเห็นได้เพื่อให้งานมันดีขึ้นนะพี่ว่าเนาะเราเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมอยู่แล้ว
ป้าน้อยไปไหนนี่ ป้าน้อยไปไหน
แล้ว พอพี่พูดเสร็จปุ๊บก่อน ที่ช่วงที่เราจัดเวทีนะคะ ถ้าเราได้ไปที่กรุงเทพพี่ก็คุยกับ
ป้าตื้อเหรอ
หัวหน้ากลุ่มหัวหน้าฝ่ายไว้หลายคนอยู่เราหาตังค์มาตัดชุดให้น้องๆเอาผ้า ไทยลื้อค่ะที่มันเป็นผ้าสิ้นที่ขวางๆเนี่ยค่ะ ตัดกระโปรง เป็นคือเดี๋ยวเราเลือก น้องพวกเราที่น่ารักน่ารักก็คือกระโปรงที่มันจีบทบอ่ะ จีบผ้ามันแข็งเนี่ยนะมันก็จะบานออกนะแล้วข้างในใส่กระโปรง
เป็นสาอีก่อนะ
กระโปรงมันเรียบร้อยหน่อยกระโปรง
เป็นอีก่อ
ที่ ลำปางข้างในก็จะมีกระโปรงขาวน่ารักน่ารักใช่ไหมคะแต่ทำให้ไม่โป๊นะ ใส่ ก็ช่วงที่เราจัดเวทีข้างบนให้น้องเขาถือโอท็อปสโลแฮนด์ค่ะ ออกมาเต้นโชว์น่ารักน่ารักตรงข้างล่างเวทีใช่ไหมคะแล้วข้างบนเราก็จัดเวทีเงี้ยคนก็จะดึงสายตาไปที่น้องๆที่น่ารักน่ารักของเราตรงนี้แล้วโชว์ผ้าไทยลื้อด้วย ตอนแรกที่จะให้ใส่หมวกเพราะว่า ทีนี้มันอาจจะไม่สวยแล้วใช้หมวกของเราก็ได้เรามีอยู่แล้วตอนที่งานกีฬาเนี่ยลงทุนไปตั้งเยอะไปเกาะอยู่ตรงนั้นเอามาใส่เนาะมันก็จะสวยน่ารักนะ แล้วให้เขาเต้นเต้นพอจัดเวทีเสร็จน้องก็ออก พอแสดงเสร็จก็ให้น้องๆพวกนี้เชิญ ถือผลิตภัณฑ์ มันก็จบด้วยดีอย่างเงี้ย จังหวะการแสดงเป็นแบบนี้
เอาตรงนี้ผู้กำกับหูก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยว ตรงที่ตรงเนี้ยปรับเป็นผู้กำกับหู
คอมเมนต์ อูคอมเมนต์
เพื่อเอาสาวเนี่ย
จะเป็นนำเสนอเมื่อไหร่ว่ามันยังยั่งยืนอยู่อะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้าเป็นงานอย่างนี้คือความก้าวหน้าในงานแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นอีกแบบนึงแต่ยังไงก็ขอบคุณหัวหน้ายุทธแล้วกันนะคะ ก็คงหนักอยู่ที่กลุ่มยุทธศาสตร์นะคะคือเรารู้เนาะว่า IPA ก็ดีมันจะต้องมีกรอบอะไรอะไรอะไร การประชุมไตรมาสมันต้องมีกรอบอะไรอะไรเนี่ยค่ะเตรียม เป็นตุ๊กตาไว้เลยแล้วก็ เราจะได้รู้ว่าตรงนี้เราต้องประสานกับใครประสานเมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ต้องเตรียมข้อมูลไว้ค่ะมันจะได้ไม่ฉุกละหุกแบบนี้อีกเนาะคือทุกครั้งรู้แหละ IPA เรื่องอย่างเงี้ยประชุมไตรมาสเรื่องอย่างเงี้ยเนาะ ก็ เดี๋ยวค่อยแก้ตัวกันใหม่ว่ากันใหม่นะคะ นี่ก็พ้นไปด้วยดีก็ ขอบคุณ ทุกคนทุกท่านที่เกี่ยวข้องแล้วกันเนาะเอาละค่ะเราว่ากันยาวมากค่ะ ก็ถือว่าเรียนรู้ด้วยกันเนาะแชร์กันด้วยเนาะเรียนรู้ร่วมกันแล้วไปพัฒนางานต่อไปเนาะ
ตกเกณฑ์ 15 ก็หมายถึงว่าร้อยละ0หรือร้อยละ10ของเรานี่ตกถูกทุกข้อนะครับ เรามาดูเรื่องจำนวนประชากร นะครับจำนวนประชากรของเรา 354042 นะฮะทั้งเขตเมืองทั้งเขตชนบทนะครับก็จะไปหนาแน่นอยู่ที่อำเภอเมือง แล้วก็ เฉลี่ยทั้งหมดนะครับภาพรวม 64,263 บาทต่อคนต่อปีนะฮะ อำเภอที่ร่ำรวยที่สุดก็คงจะเป็นพ่อเลี้ยงอำเภอที่มีรายได้น้อยที่สุดก็คือยากจนนะครับ อำเภอภูกำยาว 5,500 บาท ภูกำยาวจนที่สุด เจ้าหน้าที่ก็จนด้วยนะครับ ไม่จนนะ พอมาดูรายจ่ายนะครับ รายจ่ายเมื่อกี้รายได้ 64,000 ใช่ไหมฮะแต่รายจ่าย 39,000 ครับก็ถือว่ารายรับมากกว่ารายจ่าย
สองคนผมคนหนึ่ง โอเคครับ